สวัสดีครับ PhooTran Channel วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ นี่เลยนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไป ชม ถ้ำดินเพียงนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าภายในถ้ำจะเป็นยังไงนะครับเบื้องต้นภายในถ้ำก็ เราต้องใส่
ก็เป็นพื้นที่แคบนะครับ แต่ก็พอเดินได้
กางเกงขาสั้นนะครับ โดยทั่วไปแล้วต้องใส่กางเกงขาสั้นเนาะเพราะว่ามันมีน้ำ
คือเห็น
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลย
ครับในการเดินทางนะครับ ในระยะทาง 10 เมตรแรกนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่คับแคบยากลำบากนิดนึงนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับก้มตัวลงเล็กน้อย แล้วก็ระวังศีรษะด้วยนะครับ
นี่จะเป็นทางเข้านะ ทางเข้าเริ่มต้นจะแคบนิดนึง
อือฮึ
ว้ามันก็จะมืดๆหน่อย
ครับภายในถ้ำนะครับ ก็จะมีระบบไฟฟ้าติดอยู่ตามทางเดินอยู่ตลอดเส้นทางเลยนะครับ หรือว่ามีแสงสว่างนำทางอยู่ตลอดนั่นเองนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้านะครับ ก็จะมีหลุมน้ำนะครับจุดนี้ก็ประมาณครึ่งแข้งเลยนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ
น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากเลย
อู้น้ำก็เย็นดีเทียบอะ
ก็ผ่านระยะทาง 10 เมตรแรกมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เดินทางมาถึงจุดที่ 1 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นห้องโถงทางเข้าหรือว่าประตูเมืองบาดาลนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับเป็นพื้นที่แคบนะครับ จุดนี้ก็ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ก้มตัวลงเล็กน้อย แล้วก็เดินตะแคงข้างเข้ามาเลยนะครับ
อืม ตรงนี้จะแคบมาก
ไป
ครับเดินตะแคงข้างเข้ามาก็ได้หรือว่าคานมาก็ได้นะครับ
อืม
ครับแล้วก็ทางด้านหน้าก็มีหลุมมีบ่ออีกนะครับ ก็ค่อยๆเดินระวังด้วยนะครับ
มันก็จะแคบๆหน่อยนะครับ คน สำหรับ ผู้ใดที่โตใหญ่ๆโตอ้วนจักหน่อยก็พิจารณาเจ้าของเอาเด้อครับ <laughs> ทางเขาก็สิลำบากจักหน่อย ข้างในอาจสิมืดจักหน่อยนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนำ ทะลุสอดออกมา โถงนี่
ครับผมลอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงกว้างสามารถเดินทางได้ตามปกติแล้วนะครับ ภายในถ้ำนะครับก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับเราก็จะปรับแต่งแค่แสงไฟทางเดินกับไฟสปอตไลท์ทางด้านข้างที่ทางวัดได้ติดตั้งไว้นะครับ นอกเหนือจากนั้นทุกอย่างก็เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ก็เปิดทำการท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลาหรือว่าทุกฤดูกาลเลยนะครับ หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวก็เปิดทำการท่องเที่ยวอยู่ตลอดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำช่วงหน้าฝนก็จะเยอะหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ตรงบริเวณทางเดินก็ประมาณเลยตาตุ่มขึ้นมานิดๆนั่นเองนะครับ
อืม
น้ำสูงสุดนี่คือฮอดไสก่อนครับ
ฮอดประมาณหน้าแข้งได้ครับผม
อ๋อ
ครับในจุดนี้นะครับก็จะเป็นห้องโถงห้องที่2นะครับ เป็นห้องของปู่อินนาคราชนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาถึงก็ไหว้พระทางด้านหน้าเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนนะครับ
จักปีแล้วคือทำนี่
เปิดทำการท่องเที่ยวมาได้ 40 ปีแล้วครับ หรือว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 ปีนั่นเองครับผม
2520
ครับไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ สังเกตทางด้านศีรษะของทุกท่านนะครับ ที่เป็นแท่นหินรูปทรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เชื่อว่าเป็นโลงศพของปู่อินนาคราชหรือว่าสังขารของท่านนั่นเองนะครับ ที่ท่านนะครับเนรมิตกายอยู่ในก้อนหินก้อนนี้นั่นเองนะครับ เชื่อว่าภายในหินก้อนนี้นะครับ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นเองนะครับและจะเชื่อกันอีกว่านะครับ จะมีน้ำซึมลงมาอยู่ตลอดเวลาตรงบริเวณแท่นหินนะครับ เชื่อว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์หรือน้ำทิพย์ของท่านนั่นเองนะครับ ก็สามารถแตะสัมผัสมาประคบที่ศีรษะของทุกท่านได้นะครับ หรือว่าสองมือของทุกท่านนะครับ สามารถแตะจิตอธิษฐาน ขอพร ขอโชค ขอลาภ ขอหน้าที่การงานการเงิน หรือขอในสิ่งที่อยากจะได้นะครับ ครับทางเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับเดินมาทางด้านนี้เลยนะครับ
อันนี้ดัง
ครับภายในถ้ำนะครับก็จะสังเกตได้ว่านะครับมีน้ำไหลหลากตรงเส้นทางเดินอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับบางจุดก็มีบางจุดก็ไม่มีนะครับเชื่อว่านะครับให้พวกงูหรือว่าพญานาคเลื้อยไปมาได้สะดวกนั่นเองนะครับ
ครับ
อืม
ครับเดินมาถึงจุดนี้นะครับสังเกตทางด้านหน้าของทุกท่านนะครับและก็ซ้ายมือนะครับที่เป็นเสาหินที่ตั้งเรียงกันอยู่จุดนี้นะครับก็จะเป็นเสาศาลาพันห้องนั่นเองนะครับที่ตั้งเรียงกันเป็นร้อยกว่าต้นตรงนี้นะครับเชื่อว่าเป็นเสาหลักเมืองบาดาลหรือว่าเสาค้ำเมืองบาดาลนั่นเองนะครับก็จะมีช่องทะลุกันไปมานะครับเป็นซอกเป็นซอยเป็นหลืบแตกแขนงออกหลายซอยตรงจุดนี้นะครับเชื่อว่าเป็นทางเลื้อยของงูใหญ่หรือว่าพญานาคนั่นเองนะครับแต่ก่อนนะครับยังไม่มีไฟติดนำทางหรือว่าไฟสปอตไลท์ทางด้าน ข้างนะครับก็ได้ใช้ไฟฉายหรือว่าเชือกนี่แหละครับผมหรือว่าเทียนนำทางไปนะครับตอนนั้นนะครับถ้าอาจไม่มีไฟติดนำทางก็อาจจะเดินหลงได้นะครับเพราะว่ามีหลายซอกหลายซอยมากนั่นเองนะครับ
อืม อืม อ๋อมีหลายโถง ถ้ามาเองก็ อาจจะหลงได้ ต้องมีน้องไกด์นำทาง
ครับแล้วก็ทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นร่องน้ำนะครับก็ค่อยๆเดินนะครับ
ระวังยังสูงอีหลีครับ
อืม อันนี้เขากัดเซาะแบบเป็น
ใช่ครับผมเชื่อว่าเกิดจากการกัดเซาะของน้ำใต้ดินนั่นเองนะครับจึงกลายมาเป็นถ้ำนะครับ
อย่างนี้เลยใช่ไหม อืม
ครับจุดนี้นะครับก็เป็นห้องโถงห้องที่3นะครับเป็นห้องของย่าเกศลานะครับซึ่งเป็นพระชายาของปู่อินนาคราชนั่นเองนะครับและก็แท่นหินที่ตั้งอยู่ทางด้านหน้าของทุกท่านตรงจุดนี้นะครับเชื่อว่าเป็นโลงศพของย่าเกศลาหรือว่าสังขารของท่านนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวในจุดนี้นะครับให้นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาทางด้านซ้ายมือของทุกท่านเลยนะครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับสองมือของทุกท่านนะครับสามารถแตะจิตอธิษฐานด้านการเงินการค้าขายได้นะครับหรือเรียกอีกห้องนึงว่าเป็นห้องทรัพย์สมบัติของปู่กับย่านั่นเองนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับก็มีแท่นพระแท่นฤาษีนะครับก็เข้าไปกราบไหว้สักการะได้นะครับ ก็สังเกตตรงเสาหินที่ตั้งอยู่ทางด้านหน้าของทุกท่านตรงจุดนี้นะครับเชื่อว่าเป็นศาลหลักเมืองของปู่กับย่านั่นเองนะครับถ้าแต่จิตอธิษฐานนะครับเชื่อว่าจะสมหวังของหน้าที่การงานมั่นคงฐานะครอบครัวมั่นคงหรือจะทำการสิ่งใดทุกอย่างก็มั่นคงนั่นเองนะครับก็เป็นศาลหลักเมืองของปู่อินนาคราชกับย่าเกศลานั่นเองนะครับ
อืม อืม
ถ้ำเขาจังเบิดยาวทั้งเบิดจักเมตรหรือจักกิโล
คันเป็นระยะทางที่ให้เปิดทำการท่องเที่ยวกับประมาณ200เมตรครับผมแต่ถ้าระยะทางจริงกับประมาณหลายร้อยเมตรอยู่ครับเพราะว่ามันมีทางแตกแขนงออกหลายทางจังซี่นะครับ
อ๋อ200 เมตร อืม
มีหอดทางอันไปสอดแม่น้ำโขงก็มีครับผมมีหอดทางไปสอดวัดภูยาอูก็มีครับผม
อ๋อ
แต่ว่ามันมีหลายซอกหลายซอยแตกแขนงออกหลายทางครับผม
ไปต่อเลย
ครับถ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวนะครับเดินมาทางด้านนี้เลยนะครับ ครับแล้วก็ทางด้านหน้านะครับก็จะมีตะไคร่น้ำเล็กน้อยจุดนี้ก็ค่อยๆเดินระวังลื่นนะครับ ครับแล้วก็ทางด้านหน้าของทุกท่านนะครับก็จะมีสะพานหินอีกนะครับจุดนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับก้มศีรษะลงเล็กน้อยระวังศีรษะด้วยนะครับ
อ๋อก้มศีรษะหน่อย
ครับแล้วก็เดินทางมาถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับเชื่อว่าเป็นทางไปแม่น้ำโขงนั่นเองนะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่านะครับมีน้ำไหลหลากเข้าไปช่องทางนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับหรือว่าเป็นทางไปมาหาสู่ระหว่างพญานาคกับมนุษย์นั่นเองนะครับและยังเชื่อกันอีกว่านะครับเคยมีพระธุดงค์หรือพระอภิญญาที่มีวิชาแก่กล้านะครับเคยเดินทางหายลับไปแล้วใช้ระยะเวลา9วัน9คืนเลยนะครับก็ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเวียงจันทร์ฝั่งลาวนั่นเองนะครับ
โอ้มืด อันนี้ครับก็จะเป็นทางที่เป็นอีกปล่องหนึ่งครับที่สามารถทะลุไปแม่น้ำโขง เพิ่นว่าจังซั่นนะครับตามตำนานเนาะ อันนี้มันมืดครับ ผมบ่สามารถให้ท่านผู้ชมเบิ่งข้างในได้มันมืดมันแนมบ่เห็นอีหลี นะครับ โอเคไปครับเดี๋ยวไปกันต่อ
เดี๋ยวเดินตามน้องไปก่อน
ครับทางเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ทุกท่านนะครับเดินมาทางด้านขวามือเลยนะครับแล้วก็จะเปิดระยะทางที่เราท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ ดินเพียงนะครับ ก็เปิดทำการท่องเที่ยวมาได้ 40 ปีแล้วนะครับ ประวัติภายในถ้ำนะครับ ก็เป็นคุณตาพิมพานะครับ ที่ท่านเป็นคนค้นพบถ้ำเป็นคนแรกนะครับ ตาท่านนะครับก็เป็นคนในพื้นที่หรือว่าอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้นั่นเองนะครับ ตอนนั้นบริเวณพื้นป่ารอบๆถ้ำนะครับ ยังเป็นพื้นที่ของท่านอยู่นะครับ ท่านก็ได้ออกมาทำไร่ทำสวนตามปกติตอนนั้นนะครับเผอิญว่าสุนัขของท่านนะครับ เหลือไปเห็นหมูป่านะครับ หมูป่าก็เลยวิ่งกระโดดหลบเข้ามาภายในถ้ำนะครับ
อืม
ตอนนั้นคุณตาก็ไม่กล้าตามลงมานะครับ เพราะว่ากลัวด้วยนะครับ ก็เลยเลือกที่ก่อไฟอยู่ทางปากถ้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ควันนะครับ พัดลอยเข้ามาภายในถ้ำหรือว่าลมควันให้หมูป่าออกมานั่นเองนะครับแต่หมูป่าก็ไม่ออกมาสักทีนะครับ
อืม
คุณตาพิมพาก็เลยตัดสินใจเดินลงมาภายในถ้ำนะครับ ก็พบคล้ายกับว่าถ้ำพญานาคหรือว่าเมืองบาดาลนั่นเองนะครับ คุณตาพิมพาก็เลยมอบที่ให้กับทางวัดนะครับ
อืม
ทางวัดก็เลยพัฒนามาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจากนั้นมาเลยนะครับ ก็เปิดทำการท่องเที่ยวมาได้
อ๋อ
40 ปีแล้วนะครับ หรือว่าตั้งแต่ปีพ.ศ.
อืม
2520 นั่นเองนะครับ
อ๋อ
ครับและก็อีกอย่างนะครับ ยังเชื่อว่าหมูป่าก็อาจจะเป็นพ่อปู่พญานาคหรือว่าท่านนั่นเองนะครับ ที่แปลงกายมาเพื่ออยากให้มนุษย์ได้รับทราบได้รู้ได้เห็นนั่นเองนะครับ
อ๋อ อืมว่ามีพ่อพงพญานาคเนาะ อืม
ครับเดินมาถึงจุดนี้นะครับ สังเกตทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับส่องไปก็จะเห็นเป็นรูปพระปรางนาคปกนะครับ ตรงจุดที่เราเคยเดินทางผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ จุดนี้ก็สามารถถ่ายภาพอัดวิดีโอเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับ
เราต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ
ซึ่งเราเดินทางผ่านมาแล้ว 3 จุดนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 5 ห้อง 5 จุดนั่นเองนะครับ ครับถ้ำนี้นะครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับ เกิดจากการกัดเซาะของน้ำใต้ดินนั่นเองนะครับ จึงกลายมาเป็นถ้ำนะครับ แล้วก็เคยมีนักธรณีวิทยานะครับ เคยนำหินที่ถ้ำไปตรวจสอบแล้วนะครับ พบว่าอายุหินจริงๆ ก็ประมาณหลายร้อยล้านปีแล้วนะครับ หรือว่าตั้งแต่ยุคหินเก่าเลยนะครับ ก็พบว่าหินภายในถ้ำนะครับ ก็เป็นหินทรายชุดโคราชนั่นเองนะครับ
อืม
โคราช
สังเกตได้ว่าบริเวณทางด้านข้างนะครับ
อืม
ก็จะมีทรายอยู่นั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ทางด้านหน้านะครับ ก็มีหลุมน้ำเป็นบางจุดนะครับ ก็ค่อยๆเดินระวังด้วยนะครับ
อืม แต่ก็มีไฟแบบ นำทางเป็นเส้น มีไฟข้างในถ้ำอะนะคะ ก็ดูไม่น่ามืดเท่าไหร่ ไม่น่ากลัว
ครับแล้วก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ หรือว่า100 เมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงจุดที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นห้องพระตำหนักธิดานาคราชนะครับ ซึ่งเป็นลูกสาวของปู่อินนาคราชกับย่าเกศลานะครับ ภายในห้องนี้นะครับ ก็จะแบ่งกันเป็น4โถงเล็กๆนะครับ มีธิดาประจำอยู่ทั้ง4ห้องนั่นเองนะครับ ก็เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรท่านได้นะครับแล้วก็ความพิเศษของห้องนี้นะครับ เชื่อว่าจะมีความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับราวกับว่ามีคนมาทำความสะอาดไว้นั่นเองนะครับ เหมือนกับว่าท่านเลื้อยเข้าเลื้อยออกอยู่ตลอดเวลานะครับ จุดนี้ก็จะให้ย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับ ครับแล้วก็เดินทางมาถึงจุดที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นห้องช้างสามเสียนหรือช้างเอราวัณนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะหินย้อยลงมาคล้ายกับว่าช้างสามเสียนนั่นเองนะครับ จุดนี้นะครับก็จะให้นักท่องเที่ยวนะครับลอดไปทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนั่นเองนะครับ ก่อนจะลอดก็ตั้งจิตอธิษฐานก่อนลอดนะครับ
อ๋อ
เชื่อว่าถ้าลอดใต้ท้องช้างไปแล้วนะครับ จะมีความร่มเย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนั่นเองนะครับ ก็เป็นจุดไฮไลท์ของถ้ำดินเพียงเลยนะครับ
อ๋อวิธีการลอดก็ น้องลอดให้ดูเลยเนาะ อ๋อ
มืดมืดจำมืดจำมืดจำมืด มีชาติเนตรนารี <laughs> มีคนอ้วนสุดเขามาได้จากกิโล
อ๋อในจุดนี้นะครับทางวัดแล้วก็จำกัดอยู่ที่น้ำหนัก150 กิโลนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ถ้าน้ำหนักเกินนั้นก็รอดไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ก็มีบางคนอยู่นะครับ เข้ามาแล้วก็รอดมาไม่ได้นะครับ ก็ได้เดินกลับทางเดิมนั่นเองนะครับ
บน <laughs>
แบบว่ามันจะมีระบบไฟฟ้าติดอยู่ตามทางเดินนั่นเองนะครับ ก็เดินกลับทางเดิมได้นะครับ
พิจารณาเอาเด้อผู้ใดอยากมารอดก็เลย <laughs> น้ำเย็น
ครับแล้วก็ทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นหลุมน้ำใหญ่นะครับ ก็จะมีหินให้เหยียบอยู่ทางด้านหน้านะครับ ก็ค่อยๆเดินมานะครับ ทุกท่านครับ
ก็จะต้องค่อยๆก้มนะคะ
เหยียบหินเด้อ ระวังมือหัวแตกกันด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ทางด้านหน้าของทุกท่านตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นหลุมน้ำลึกนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เดินชิดซ้ายนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อ เดินชิดซ้ายนิดนึง
เห็นไหมถ่ายให้ไหม
ได้ได้ได้เดินไปเลย
โอ้ โอเคตรงนี้คือ
จุดนี้นะครับก็จะเป็นห้องโถงห้องที่6นะครับเป็นห้องพระคัมภีร์นะครับ ถ้าพูดในภาษาบาดาลนะครับ ก็จะเป็นห้องตำราห้องสมุดของปู่อินนาคราชนะครับ หรือว่าห้องที่ท่านต้องมาศึกษาหาข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็เป็นเสมือนกับว่าพระคัมภีร์นะครับที่เปิดไว้นั่นเองนะครับ
อืม
ก็จะเป็นแท่นหินขนาดใหญ่นะครับ2แผ่นประกบกันคล้ายกับว่าเป็นสมุดหรือว่าคัมภีร์ของท่านนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวในจุดนี้นะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาแล้วนะครับ สามารถแตะจิตอธิษฐานเอาสัมภวิชาความรู้สติปัญญานะครับ หรือว่าคิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ดังปรารถนา
เดินถ่ายรูปนี้ให้ด้วย
มันไม่หมดแล้ว
นั่นเองนะครับ ถ้ามีเด็กนักเรียนหรือนักศึกษานะครับ
ลื่นนะ
ก็แตะจิตอธิษฐานด้านการเรียนการศึกษาความรู้ศาสตร์วิชานั่นเองนะครับ เหมือนกับว่าเราได้ความรู้ได้วิชาได้สติปัญญานั่นเองนะครับ หรือว่าจุดนี้นะครับทุกท่านสามารถเขียนชื่อลงนามทิพย์ขอโชคขอลาภท่านได้นะครับ ถ้าในทางวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
เกิดจากการถล่มจากหินที่อยู่ทางด้านบนลงมานั่นเองนะครับ
อืม
ก็ทางด้านหน้าของทุกท่านนะครับ จุดนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับ เอียงตัวไปทางขวานิดนึงนะครับ แล้วก็ก้มตัวลงเล็กน้อยนะครับ
อืม
ครับแล้วก็เดินทางมาถึงจุดที่ 7 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นห้องโถงทางออกนะครับ ที่อยู่ทางด้านบนของทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะครับ โดยเจ้าอาวาสวัดถ้ำดินเพียงนะครับ
อืม
ได้ประดิษฐานไว้ข้างในพระธาตุนั่นเองนะครับ เพื่อที่ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะครับ หรือว่าตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอในสิ่งที่อยากจะได้นั่นเองนะครับ
อ๋ออันนี้คือ
ครับหรือว่าทุกท่านนะครับสามารถหยิบจับหินที่อยู่บริเวณทางด้านข้างนะครับ เพื่อมาร่วมสร้างร่วมก่อเจดีย์พระธาตุตรงทางด้านหน้าของนักท่องเที่ยวได้นะครับ เป็นเปรียบเสมือนกับว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาร่วมสร้างเจดีย์พระธาตุด้วยนะครับ เชื่อว่าเป็นการต่อดวงต่อชะตาต่อบุญบารมีด้วยนะครับ
อืม
ทางมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์นะครับ ก็เข้ามาไหว้พระกราบลาท่านก่อนนะครับ หรือว่าทุกท่านนะครับ สามารถกราบขอขมาลาโทษท่านนะครับ สิ่งใดที่คิดไม่ดีพูดไม่ดี หรือไม่ได้ตั้งใจอะไรก็ตามก็กราบขอขมาท่านได้นะครับ
อันนี้เข้าไป
ไปต่อเลย
ครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นบันไดทางขึ้นแล้วนะครับ ก็จับบันไดขึ้นมาเลยนะครับ ก็ระวังหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับ
อืม
ก็มีเชือกให้หยิบจับดึงขึ้นมาได้นะครับ
ถ้าเกิดว่ากลัวหลุดก็ ดึงเชือกอันนี้นะคะ
ครับก็ถึงบันไดทางออกหรือว่าประตูเมืองมนุษย์แล้วนะครับ ก็จับบันไดขึ้นมาเลยนะครับ